สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดีเอฟซีน้องหล่าทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะ เอฟซีน้องหล่าทุกๆคนนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อนะคะ มื้อนี้ยังบ่ได้ทำคลิปก็เกี่ยวกับน้องหล่าเลยนะคะ เฮ้ย เหนื่อย พี่พลอยกินข้าวเด้อ กินข้าวกับอิหยังฮู้บ่ กินข้าวกับบักม่วงค่ะ เอฟซี บักม่วงสุกนะคะ ม่วงสุกกับน้ำปลา <laughs> พี่พลอยบ่หิวข้าว ว่าจักว่ามื้อนี้ตอนแลงๆ ทีแรกก็ว่าสิบ่กินดอก แล้วทีนี้มันก็มีข้าวอยู่ เสียดายเนาะ พี่พลอยก็โอ๊ย นะ เดี๋ยวนึกในใจเนาะนะคะ เดี๋ยวกินข้าวดีกว่านะ กินข้าวกับบักม่วง เพราะว่ากินบักม่วงสุกกับข้าวเนี่ย พลอยชอบนะคะ เป็นคนที่ชอบนะคะ ชอบกินข้าวกับบักม่วงสุกตั้งแต่ไหนๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกินข้าวนำกันเด้อค่ะ เอฟซีนะคะ เป็นจั่งใดแด่น้อนะคะ เอฟซีน้องหล่าทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ เป็นจั่งใดแด่นะคะ พี่พลอยก็มีเรื่องที่เครียดอยู่หลายอย่าง บอกตรงๆเลยนะคะ มีเรื่องเครียด แล้วก็เรื่องเครียดก็บ่แม่นเกี่ยวกับเรื่อง เป็นเรื่องส่วนโตเนาะนะคะ เรื่องส่วนโต แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอฟซีก็ถามมาหลังบ้านนะคะ เกี่ยวกับน้องหล่านะคะ พี่พลอยก็ขอชี้แจงเนาะ เอฟซีถามมาข้างหลังบ้าน ก็เอฟซีเรานี่แหละเนาะ เพิ่นก็อยากรู้เนาะ คุณพลอยเป็นอีหยัง คุณพลอยคือบ่เชียร์น้องหล่าแล้ว ว่าซั่นเด้ เว้าคำนี้เลยเด้ คุณพลอยบ่ได้เชียร์น้องหล่าแล้วบ่นะคะ เพิ่นก็ถามดีๆเนาะนะคะ เพิ่นก็ถามดีๆนี่ล่ะ ว่าคุณพลอยบ่ได้เชียร์น้องหล่าแล้วหรือว่าเท่นะ พลอยแบบ พลอยก็มาคิดอยู่เนาะ บอกว่า เอ๊ะ เพิ่นเป็นหยังมาคือถามแบบนี้ อิหยังประมาณนี้เนาะนะคะ ประมาณถามแบบนี้นะคะ พี่พลอยแบบว่าบ่อยากเว้าอิหยังดอกนะคะ พี่พลอยบ่อยากเว้าอิหยังดอก พี่พลอยโดนว่ามาหลายอย่างแล้ว พี่พลอยก็จะเฉยๆไว้ก่อน มีอิหยังก็ตามแต่นะคะ พี่พลอยรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้มา พี่พลอยก็บ่ปาก แล้วทีนี้พลอยก็จะเฉยๆไว้ก่อน บ่ต้องเว้าค่ะนะคะ บ่ต้องเว้าอิหยังเนาะนะคะ เอฟซีนะคะ บ่ได้บอกว่าบ่ได้เชียร์น้องหล่า เขาก็ถามว่าคุณพลอยบ่ได้เชียร์น้องหล่าแล้วบ่ เขาว่าจั่งซี้ เวลาพลอยไลฟ์สด เขาก็เว้าคำนี้เนาะ เวลาพลอยไลฟ์สดจั่งซี้นะ เขาก็คงจะเห็นพลอยไลฟ์สดประมาณนี้เนาะนะคะ พลอยก็เปิดเสียงพิณแด่ เพลงน้องหล่าแด่ แบบนี้ล่ะนะคะ มันก็บ่ได้มีหยังเนาะ อันนี้มันบ่เกี่ยวเด้พลอยว่า พลอยสิเปิดเสียงพิณแด่ อิหยังแด่ มันก็บ่เกี่ยวกันเนาะนะคะ เพราะว่าเสียงพิณเนี่ยพลอยใช้มาตั้งแต่สมัยที่ว่าพลอยเก็บ เก็บชั่วโมงนะคะ พี่พลอยก็เอามาเปิดแด่ประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วพี่พลอยก็จะเปิดสลับกันเอานะคะ สลับกันเอาเนาะนะคะ ว่าเอฟซีเพิ่นก็ถามมาแบบนี้เนาะ เพราะว่าบ่เห็นพี่พลอยเปิดเพลงน้องหล่านะคะ เขาก็ว่าพี่พลอยเนี่ยบ่ได้เชียร์น้องหล่าล่ะบ่ ความคิดของเขา เขาก็เว้าคำนี้เนาะ แต่ว่าพี่พลอยก็บ่ได้ตอบไปดอกค่ะนะคะ พี่พลอยก็บ่ได้ตอบไปดอก ว่าจักพี่พลอยสิตอบไปเฮ็ดหยังเนาะ เบิ่งกันเอาก็แล้วกันค่ะ เอฟซีนะคะ ว่าพี่พลอยสิขออยู่แบบนี้ล่ะนะคะ ขอทำงานกันไปแบบนี้ล่ะนะคะ พี่พลอยก็เว้าอีหลีว่าคลิปพี่พลอยนะคะ คลิปพี่พลอยแบบยอดวิวบ่มีเลยค่ะนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ บ่จักว่าพี่พลอยสิไปโทษไผนะคะ โทษบ่ได้นะคะ เพราะว่าคนเขาบ่เบิ่งนะคะ ยอดวิวพี่พลอยน้อยมากเลยค่ะนะคะ แต่ว่าทาง AI เพิ่นก็คงสิบ่ได้ดันน่ะเนาะ ประมาณนี้ แต่ว่าคลิปสั้นของพลอยนิสานะคะ คลิปสั้นของพลอยนิสานะคะ คนเบิ่งหลายๆค่ะนะคะ คนเบิ่งอยู่พลอยก็ภูมิใจแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปยาวของพลอยนิสาบ่มีคนเบิ่งเลยนะคะ แม้กระทั่งคลิปของน้องหล่าเนาะนะคะ แม้กระทั่งคลิปของน้องหล่า เว้าแวะๆๆๆเกี่ยวกับน้องหล่าแบบนี้นะคะ ก็บ่มีคนเบิ่งนะคะ คนเบิ่งน้อยมากเลยบางคลิปนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ บ่เป็นหยังค่ะนะคะ เอฟซีนะคะ อย่าเข้าใจผิด แล้วที่นี่นะคะ เขาก็เลยว่าพลอยนิสาเนี่ยบ่เชียร์น้องแล้วบ่ เขาก็ถามเนาะ แต่พลอยก็บ่ได้ตอบดอก พลอยสิบอกว่าให้เบิ่งเอานะคะ ให้เบิ่งเอาเด้อนะคะ ให้เบิ่งเอานะคะว่าพี่พลอยสิเชียร์น้องหรือบ่เชียร์นะคะ เพราะว่าพลอยอยู่แบบนี้ พี่พลอยบ่อยากแบบ บ่อยากเว้าหลาย เบิ่งเอาก็แล้วกันนะคะ เบิ่งเอาก็แล้วกัน ถึงเวลาที่มีอิหยังก็ตามแต่นะคะ เบิ่งเอาก็แล้วกันนะคะ พี่พลอยคิดแค่นี้ บางครั้งพี่พลอยน้อยใจ บอกตรงๆเลย เอฟซีนะคะ พี่พลอยก็บางครั้งอะแบบมันหลายหลายคนนำน่ะเนาะ เขาก็แนะนำมานะคะ เขาก็แนะนำแต่เรื่องดีๆนั่นล่ะนะคะ ทุกคนก็บ่ได้ไปจากน้องหล่ากันนะคะ ทุกคนก็ยังเชียร์น้องหล่าคือเก่านะคะ ทุกคนก็ยังเชียร์น้องหล่าคือเก่านั่นล่ะนะคะ เขาก็บ่ไปกันดอกนะคะ ที่รู้ๆมานะคะ พลอยก็บ่ได้ไปไสค่ะ พลอยก็อยู่กับน้องหล่านี่ล่ะนะคะ พลอยก็ยังมาคิดอยู่ว่าคลิปพลอยบ่มีคนเบิ่งเดี๋ยวนี้ พลอยสิไปโทษใครก็โทษบ่ได้นะคะ เพราะว่าต้องโทษตัวเองนะคะ โทษตัวเองนะคะ เพราะว่าคลิปของตัวเองน่ะ แบบจั่งใดล่ะ แบบอาจจะบ่มาตรฐานก็ได้นะคะ เพราะว่าพลอยก็ทำคลิปแบบคนอื่นเนาะเขา พลอยก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะนะคะ เพราะสุขภาพพี่พลอยก็บ่ค่อยดีนะคะ สิออกไปไกลๆ ไปอิหยังกับเขาก็บ่ได้ พี่พลอยก็สิทำคลิปแบบง่ายๆ ประจำบ้านของพวกเรานี่แหละนะคะ ประจำบ้านของพวกเราที่พลอยเฮ็ดมาตลอดนี่แหละนะคะ ถามว่าพลอยน้อยใจบ่ พลอยน้อยใจค่ะนะคะ พลอยโดนว่านะคะ พลอยโดนว่า ว่าแบบพลอยสิไปจากน้องหล่าแด่ หรือบ่ไปจากน้องหล่าแด่ อิหยังเว้า เขาก็คิดอะเนาะ เขาก็ย้านพี่พลอยหนีจากน้องหล่า แต่พี่พลอยบอกว่าเนาะ พี่พลอยบ่ไปดอก พี่พลอยสิอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าเรื่องเปิดเพลงคือกันเด้อ ก็อย่าไปว่ากันเด้อนะคะ แล้วแต่ว่าไผสิเปิดเพลงไผก็อย่ามาว่ากัน ประมาณนี้เนาะนะคะ พี่พลอยบ่อยากเว้าอิหยังหลายแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าพี่พลอยโดนว่ามาหลายแล้ว พี่พลอยจะขออยู่นิ่งเงียบๆนะคะ เอฟซี พี่พลอยขออยู่เงียบๆ ขออยู่กับเอฟซี เวลาช่องไหนขึ้นไลฟ์ พลอยก็เข้าไป ช่องน้องหล่าขึ้นไลฟ์ พลอยก็เข้าไป ถ้าพลอยเห็นนะนะคะ เว้นแต่ว่าพลอยบ่อยู่ประมาณนี้นะคะ พลอยสิเข้าไปทักค่ะนะคะ เข้าไปทักเอฟซีทุกคนนั่นแหละ เวลาน้องหล่าขึ้นไลฟ์ พลอยจะเข้าไปทักเอฟซีทุกคนนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ บ่ต้องเว้าหลายนะคะ พี่พลอยบ่ชอบเว้าหลาย พี่พลอยบ่ชอบเว้าเยอะนะคะ ให้เบิ่งกันเอานะคะ พลอยบอกแค่นี้ ถามว่าน้อยใจบ่ น้อยใจค่ะ พลอยบอกแค่นี้ล่ะนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ ทำคลิปกันไป พลอยเคยเว้าแล้วแม่นบ่นะคะ ว่าสามคนพลอยก็สิขึ้นไลฟ์ พลอยคิดแบบนี้ สามคนพลอยก็สิขึ้นไลฟ์ เพราะว่าสมัยก่อนสามคนพลอยยังขึ้นไลฟ์เลยแรกๆนะคะ เอาแค่นี้เนาะ เว้นแต่ว่าพลอยสิโดนปฏิเสธนะคะ หรือว่าโดนอีหยังสักสิ่งสักอย่างหลายๆอย่างเนาะนะคะ ค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้นะพลอยยังคือเก่า พลอยบอกแค่นี้เนาะนะคะ พลอยยังคือเก่า พลอยยังคือเก่า เอฟซีก็บ่ต้องห่วงเด้อนะคะ พลอยก็ยังคือเก่า เพราะว่าแต่ว่าพลอยบ่ได้ตอบไป แต่ว่าพลอยก็ตอบไปในไลฟ์นะคะ ว่าพลอยก็ยังคือเก่า บางคนเขาบอกว่าพลอยไปเปิดเพลงอื่นนะคะ บ่ได้เชียร์น้องหล่าละบ่นะคะ มันสิเปิดเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะนะคะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้นะคะ คอนเทนต์ของเราเฮ็ดแบบใดได้ ได้เบิดนะคะ แต่ว่าเรายังคือเก่าทุกอย่างนะคะ บอกแค่นี้แหละ บางครั้งก็น้อยใจ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ บ่เป็นหยังค่ะ พลอยจะเป็นคนที่ว่าเบิ่งคนค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เอฟซี เดี๋ยวกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวกับบักม่วงค่ะนะคะ บักม่วงนะคะ กับน้ำพริกน้ำปลานะคะ นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ